สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับขิมแล้วนะคะ วันนี้ขิมจะมาชวนทุกคนนะคะคำนวณต้นทุนต่อจานกันค่ะทำไมเราถึงต้องคำนวณต้นทุนต่อจานนะคะ เป็นเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าที่เราขายไปอ่ะมันคุ้มทุนหรือเปล่า หรือว่ามันขาดทุนอยู่ เราขายไปราคาน้อยกว่าต้นทุนของเราหรือเปล่านะคะ ทีนี้วิธีคิดนะคะ เราก็จะคิดต่อจากมาจากเรื่องสูตรที่ป๊อกเป็นคนอธิบายให้พี่ๆฟังนะคะ ก็คือเราต้องรู้ว่าเราใส่อะไรลงไปบ้างอ่าแล้วก็ใส่อะไรลงไปเท่าไหร่นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะซื้อผักเป็นกำๆนะคะ แล้วก็ทำให้แบบว่า มีส่วนรากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีส่วนรากนะคะ บางส่วนที่เออมันต้องตัดทิ้งไปนะคะ แต่ว่าเวลาเราจ่ายเนี่ยเราจ่ายไปทั้งหมดของทั้งต้นเลย เราต้องเอาตังส่วนนั้นเนี่ยมารวมอยู่ด้วยนะคะอ่าอย่างเช่นนะคะที่เราทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันไปนะคะ วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างอ่ะมีน้ำตาล น้ำมะนาวนะคะ อ่ะ มีห้าอย่างนะคะ ก็คือน้ำตาล มะนาว น้ำปลา พริก แล้วก็กระเทียมนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยเวลาเราซื้อมาเนี่ยเราไม่ได้ซื้อมาเป็นจำนวนน้อยๆเนาะ อย่างที่ป๊อกบอกว่าจากสูตรของป๊อกนะคะ ก็จะมีน้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำมะนาวสองช้อน กระเทียมหนึ่งช้อน น้ำตาลครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็พริกอีกหนึ่งช้อน ทีนี้ค่ะ เวลาเราซื้อผักมาซื้อพริกมาอย่างเงี้ยเราไม่ได้ซื้อมาเป็นแบบจำนวนหนึ่งช้อนสองช้อนครึ่งช้อนใช่ไหมคะ เราซื้อมาเป็นกำซื้อมาเป็นมัด หรือซื้อมาเป็นห่อ เราก็ต้องเก็บใบเสร็จไว้ค่ะว่าแต่ละมัดแต่ละห่อเป็นยังไง หรือถ้าพี่ๆนะคะ ซื้อที่ตลาดอะค่ะ ก็อยากจะให้จดบันทึกไว้ด้วยว่า วันนี้ไปซื้อน้ำตาลมาเท่าไหร่ ไปซื้อพริกมาเท่าไหร่นะคะ แล้วเวลาเรามาทำเนี่ยเราก็มาดูว่าพริกหนึ่งกรัมอ่ะสมมติพริกหนึ่งกรัม เราซื้อมาสิบบาท สิบบาท อ่ะราคาสิบบาทนะคะ แล้วก็หนึ่งกรัมเนี่ยสามารถทำได้กี่ช้อนอ่ะเราก็มาลองทำดูนะคะ สมมุติทำได้ ยี่สิบช้อน อ่ะ สิบบาทนะคะ จะได้เท่ากับยี่สิบช้อน แล้วถ้าหนึ่งช้อนจะเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะก็คืออ่ะสิบ หารยี่สิบเลย ก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้า บาทนะคะ อ่ะ ศูนย์จุดห้า บาทค่ะอ่ะทีนี้นะคะกระเทียม เราซื้อกระเทียมมาเป็นถุง ถุงหนึ่งเท่าไหร่ อ่า หนึ่งถุง อันนี้นะคะขิมมีตัวอย่างเลยค่ะว่า ค่ากระเทียมนะคะขิมมีตัวอย่างเลยค่ะว่าเรามีใบเสร็จนะคะของการไปซื้อของอยู่อ่ะกระเทียม กระเทียมถุงละสี่สิบเจ็ดบาทนะคะ อ่ะกระเทียมถุงละสี่สิบเจ็ดบาทเนี่ยทำได้กี่ช้อนอ่ะขิมคิดว่าน่าจะประมาณ ห้าสิบช้อนนะคะ อ่ะพอสี่สิบเจ็ดบาทหารห้าสิบใครคิดไม่ออกนะคะก็คือใช้เครื่องคิดเลขในมือถือได้เลยนะคะอ่ะมันก็จะประมาณ ศูนย์จุด เก้า บาทนะคะ อ่ะต่อช้อน อ่ะทีนี้เรามาดูน้ำปลาค่ะน้ำปลาขวดนึงเนี่ยมันไม่ได้ใช้ทีละเยอะๆใช่ไหมคะเราสามารถคิดได้สองวิธีเนาะวิธีแรกคือเอามาเทียบอัตราส่วนตามนี้ได้เหมือนกันหรือว่าวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาน้ำปลาเนี่ย ไปรวมมาเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนไปนะคะแล้วก็ดูว่าเดือนหนึ่งอะทำได้กี่เออหนึ่งขวดเนี่ยอยู่ได้นานกี่เดือนอย่างเงี้ยค่ะอ่าแต่ว่าถ้าเราคิดแบบนี้นะคะคือน้ำปลาเนี่ยขวดละสิบสองบาทเนาะ อ่าทำได้เอ่อห้าสิบช้อนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะหนึ่งช้อนนะคะก็คืออ่าสิบสองหารห้าสิบเนาะก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดสองสี่อ่ะโอเค ได้นะคะก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่ มะนาวอย่างเงี้ยค่ะมะนาวมันเราไม่ได้ซื้อมาเป็นน้ำมะนาวใช่ไหมคะเราซื้อมาเป็นลูกๆทีนี้เราก็ต้องคิดแล้วว่าน้ำมะนาวอะค่ะแพ็คนึงเนาะเราได้สี่ลูกสี่ลูกเนี่ยได้มาเป็นน้ำเท่าไหร่แล้วน้ำนั้นตักได้กี่ช้อนนะคะอ่ะอย่างเช่นมะนาวแพ็คนึงเนี่ยมันสี่สิบบาท อ่ะสามารถทำได้แค่ยี่สิบ ช้อน อันนี้อาจจะลองแบบช่วงแรกอาจจะลองต้องลองตักดูนะคะว่าได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอหลังๆแล้วเนี่ยเราพอมีเรามีอัตราส่วนในใจแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถมาบวกลบได้ง่ายขึ้นแหละอ่ะถ้าเป็นอันนี้นะคะก็จะเป็นช้อนละสองบาทนะคะแต่ว่าเราใช้สองช้อน เพราะฉะนั้นน่ะต้องเป็นสองคูณสองเท่ากับสี่บาทเลยเนาะ อ่ะ ทีนี้น้ำตาลค่ะน้ำตาลเราซื้อมาเป็นถุงซื้อมาเป็นปี๊บซื้อมาเป็นกระปุกนะคะน้ำตาลเนี่ยก็จะตกแบบกระปุกละหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทเนี่ยใช้ได้เยอะมากเลยใช้ได้ตั้ง สองร้อย ช้อนนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะตกช้อนละ ศูนย์จุดห้า บาทแต่ว่าเราใช้แค่ครึ่งช้อนนะคะก็คือเป็นหนึ่งส่วนสองคูณ ศูนย์จุดห้า นะคะก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า บาทนะคะ ทีนี้เราก็รวมเลยเนาะรวมเลขนี้ เลขนี้ เลขนี้ เลขนี้แล้วก็เลขนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็เอาแต่ละอย่างนะคะมารวมกันอ่าโอเคก็เป็น ศูนย์จุดสองห้า บวก สี่ บวก ศูนย์จุดสองสี่ บวก ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดเก้า นะคะ เท่ากับ ห้าจุดแปดเก้า บาทนะคะ อันนี้คือต้นทุนของหนึ่งถ้วยนะคะที่ป๊อกทำไปในคลิปที่แล้วค่ะ ทีนี้นะคะ อันนี้อาจจะบอกว่าเป็นการกะกะเอาเนาะว่าลองตักดูอย่างเช่นน้ำตาลเนี่ยเราสังเกตดูว่าเราทำได้เท่าไหร่ บางคนอาจจะไม่ได้ทำทีละถ้วยเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่หน่วยต่อหนึ่งช้อนและหรือสองช้อนและมันอาจจะเป็นหนึ่งกิโลครึ่งกิโลอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องเอามาเทียบกันดูนะคะ ว่าเราซื้อมาเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเป็นพวกอ่ะอันนี้นะคะก็คือเราก็คำนวณได้เลยเนาะว่าอ่ะ ห้าจุดแปดเก้า บาท เฉพาะค่าวัตถุดิบทั้งหมดที่ออกมาเป็นอาหารหนึ่งจานนะคะถ้าใครมีค่าแรงหรือค่าต่างๆเนี่ยเดี๋ยวขิมจะชวนคิดในคลิปถัดไปนะคะ ทีนี้เรามาดูพวกผักและไก่บ้างค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลบกระดานแป๊บนึงนะคะ <laughs> ทีนี้นะคะในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยป๊อกก็ทำซุกี้ไปด้วยนะคะซุกี้เนี่ยมันจะมีการซื้อเนื้อไก่หรือว่าผักนะคะที่เรามีการตัดแต่งส่วนที่ไม่ใช้ออกไปซุกี้นะคะก็จะมีผักบุ้งค่ะ มีผัก กาดขาว มีกวางตุ้ง มีไก่นะคะ มีวุ้นเส้น แล้วก็มีไข่ ทีเนี้ยไข่อะง่ายสุด คือเวลาเราซื้อมาเป็นแผงอะค่ะ เราจะรู้ราคาต่อแผง แล้วก็หารไปเลยจำนวนต่อแผงนะคะอ่าเช่นไข่ไก่ซื้อมาเก้าสิบบาท อ่ะได้สามสิบนะคะ ก็หารไปเลย หารสามสิบฟอง เพราะฉะนั้นเราใช้หนึ่งฟอง สามบาท อ่ะต้นทุนอันนี้สามบาทและ อ่ะทีนี้วุ้นเส้น วุ้นเส้นเราซื้อมาเป็นห่อใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูว่าห่อนึงอ่ะเราจับขึ้นมาได้กี่ครั้งอ่ะเพราะว่าเราใช้หนึ่งจับใช่ไหมคะ ก็คือหนึ่งหยิบ อ่าเป็น หนึ่งห่อ เท่ากับ ห้าหยิบ อ่าทีนี้นะคะก็คือสามารถคำนวณได้ว่าห่อละยี่สิบบาทนะคะ ก็เป็น ยี่สิบบาท หารด้วยห้าหยิบ เท่ากับหยิบละสี่บาท อ่ะ ทีนี้เนี่ยข้างบนเนี้ยจะเริ่มยากขึ้นมาหน่อยแล้ว ก็คือดูได้เลยว่าไก่นะคะ เราซื้อมาหนึ่งกิโล แต่ว่าเราใช้แค่ครั้งละสิบหรือยี่สิบกรัมเนาะ แต่ว่ามันจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยต้องมีส่วนที่ตัดแต่งหนัง ตัดแต่งกระดูกอะไรออกไป วิธีคิดนะคะก็คือไก่หนึ่งกิโลตัดแต่งออกไปหมดแล้ว เสร็จแล้วอ่ะก็เอามาหั่นนะคะ แล้วก็ได้กี่กรัมอ่ะสมมุติว่าไก่หนึ่งกิโลพอตัดแต่งแล้วเนี่ยอ่ะสมมุติว่าไก่หนึ่งกิโลเนาะ อ่ะตัดแต่งแล้ว เหลือแค่ ศูนย์จุดแปด กิโล ศูนย์จุดแปด กิโลเมื่อเช้าป๊อกใช้ประมาณ ยี่สิบ กรัมอ่ะเดี๋ยวถ้าไม่ถ้าไม่แม่นนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปป๊อกได้นะคะอ่ะขิมคำนวณยี่สิบ กรัมก่อน อ่าโอเคก็จะเป็น อ่ะได้ได้สี่สิบหยิบนะคะ อ่ะได้สี่สิบหยิบอ่ะสี่สิบหยิบเราซื้อมากิโลละเท่าไหร่นะคะอ่ะกิโลละเจ็ดสิบบาทก็คือเขียนเลยเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทเนี่ยได้สี่สิบหยิบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นประมาณ อ่ะหนึ่งหยิบ เท่ากับ เอ่อ เจ็ดสิบหารด้วยสี่สิบ เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า บาทนะคะ โอเค ทีนี้ก็หลักการเดียวกันเลยค่ะในการคิดพวกผักนะคะที่เรามีการตัดแต่งออกไปเนาะอย่างเช่นผักบุ้งเนาะซื้อมากรัมละสิบบาท อ่าหนึ่งกรัมนะคะหลังจากที่เราตัดแต่งแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ได้อ่ะป๊อกป๊อกหยิบทีละยี่สิบกรัมเนาะเพราะฉะนั้นเราทำได้กี่หยิบอ่ะหนึ่งกรัมเราทำได้ เอ่อสี่หยิบเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นน่ะ แต่ละหยิบนะคะก็จะราคา สิบ หารด้วยสี่นะคะเท่ากับ สองจุดห้า บาทนะคะ เหมือนกันผักกาดขาวนะคะผักกาดขาวเราซื้อมาเป็นหัวหรือซื้อมาเป็นกิโลนะคะแล้วก็ดูได้อะส่วนใหญ่ก็ซื้อเป็นกิโลเนาะกิโลละยี่สิบบาทเคต่อกิโล อ่ะหนึ่งกิโลทำได้เท่าไหร่นะคะหนึ่งกิโลเนี่ยน่าจะทำได้ประมาณอ่ะเราก็ลองครั้งแรกเนี่ยถ้าเราไม่รู้เราก็ลองหั่นดูตัดตัดตัวแบบตรงก้นมันออกไปตัดล้างให้เรียบร้อยแล้วเอามาชั่งดูนะคะแล้วก็ลองหยิบดูว่าหนึ่งกิโลอ่ะทำได้เท่าไหร่ อย่างเช่น หนึ่งกิโลทำได้ยี่สิบ หยิบเนาะ อ่ะยี่สิบหยิบอ่ะยี่สิบหารยี่สิบนะคะ ก็เท่ากับหนึ่งบาทอืมทีนี้นะคะผักกวางตุ้งค่ะกวางตุ้งส่วนใหญ่เราจะซื้อเป็นทีละหนึ่งโลครึ่งโลนะคะแล้วก็มันชอบเสียไปกับการแบบว่ามันเน่ามันช้ำต้องเด็ดออกนะคะอันนี้ก็คือมีส่วนเสียเยอะเลยแต่เวลาเราคิดต้นทุนเนี่ยเราต้องรวมส่วนพวกนี้เข้าไปด้วยอ่าผักกวางตุ้งน่าจะแพงขึ้นมาหน่อยกิโลละสามสิบบาท อ่ะกวางตุ้งนะคะหนึ่งกิโลก็น่าจะทำได้ประมาณยี่สิบหยิบเหมือนกันเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นสามสิบหารยี่สิบเท่ากับ หนึ่งจุดห้า บาทนะคะ โอเคทีนี้เวลาเรารวมต่อจานนะคะเราก็มารวมอย่างนี้เลย นี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนะคะก็จะเป็น สองจุดห้า บวกหนึ่ง บวก หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่งจุดเจ็ดห้า บวก สี่ บวก สาม นะคะแล้วก็เท่ากับ สิบสามจุดเจ็ดห้า บาทนะคะ วิธีนี้จะทำให้เราเห็นด้วยว่าเอ้ย ต้นทุนต่อจานมัน สิบสามจุดเจ็ดห้า เราขายกี่บาทดีแต่ว่าเดี๋ยวจะมีค่าอื่นอีกนะอันนี้คือรู้ไว้ในใจก่อนว่าห้ามขายต่ำกว่านี้แน่ๆอ่าแล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังดูได้ว่าเฮ้ยต้นทุนวุ้นเส้นแพงมากเลยอ่ะสี่บาทต่อไปนี้เราจะลดวุ้นเส้นไหมหรือว่าไข่เนี่ยถ้าตอกทีละฟองเนี่ยมันแพงเนาะหรือว่าเราจะแบบว่าเอามาตีรวมกันแล้วค่อยๆแบ่งดีนะคะหรือว่าเอ้ยอันเนี้ย ผักกาดอ่ะมันถูกเราอาจจะใส่ผักกาดเยอะขึ้นเพื่อให้ช่วยลดต้นทุนแต่ทำให้อาหารเราเนี่ยยังดูเยอะก็ได้อันนี้คือสาเหตุที่เราต้องมาคำนวณต้นทุนแยกๆออกมานะคะะทีนี้ถ้าสมมติต้นทุนต้นทุนวัตถุดิบต่อจานเท่านี้ นะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ขิมจะมาชวนทุกคนคุยว่าถ้าวัตถุดิบต่อจานเท่านี้แล้วเนี่ยรวมกับค่าอื่นๆที่เป็นการจัดการของเราเนี่ยเราจะควรจะขายที่เท่าไหร่ค่ะ